ตอนนี้เราก็เนียนๆทำการซ่อมนู่นซ่อมนี่ไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีท่อ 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 ไปเลย เย่ไปเลยละก่อยหุ้ยสีเขียวมาเห็นป้าวะเฮ้ยมันเห็นหรอป้าเฮ้ยมันเห็นหรอป้า สวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้เราก็มาเล่น map Among Us กันอีกแล้วนะคะและวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น map นี้กัน ซึ่งโอ้โหจะบอกว่าอย่างที่เคยบอกนะ ว่าในเกม Roblox เนี่ยมี map Among Us เยอะมากเลยนะคะอันนี้พี่นิวว่าพี่นิวยังไม่เคยเล่นแน่เลยกับ map นี้ ก็เป็นอีก map หนึ่งนะคะที่เป็น Among Us นะคะใน map นี้นะคะมันแบบว่ามีการเขาเรียกว่ามี skin ชุดนะหรือว่า skin ผม skin สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆ นี่นะเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปเล่นกันโลดเอาละค่ะตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ใน map แล้วนะ ได้เป็นตัวสีชมพูหวานแหววเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันใหม่ดีกว่านะ โอเค มาจัดไปเลยนะ ตอนนี้พี่นิวนะ ได้เป็นสีชมพูสามารถเลือกเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะคะนี่ค่ะแบบนี้นะทุกคนนะ ต่อมามาดูหมวกกันนะคะโอ้โห จะบอกว่าเท่ๆทั้งนั้นเลย มี skin ต่างๆ มากมายทีเดียวนะอ๋อก็มีประมาณนี้แหละ <laughs> มาดูสัตว์เลี้ยงนะคะรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงยังไม่มี skin อันนี้เป็น skin เสื้อนะคะ skin เสื้อก็โอ้โห น่ารักมากเลยทุกคนโอ้จะบอกว่า skin เสื้อผ้านี่คือเท่มากเลยอะ่ะ มีเสื้อโจรด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มีเสื้อตำรวจด้วยอะ่ะ เอาเป็นชุดทักซิโดสีดำแล้วกันนะหล่อเลย อันนี้คืออะไรอะเกมกดไม่ได้นะคะอ่ะไปดูทรงผมกัน ทรงผมนะคะ เดี๋ยวนะ นอกจากหมวกเนี่ยยังมีทรงผมด้วยนะคะ เราต้องเอาทรงผมหล่อๆเข้าไว้ โอ้โหอันนี้คือแบบเหมาะมากเลยทุกคน อันนี้เหมาะมากเลยนะคะ โอ้โห อันนี้ทรงอะไรเนี่ย โห หัวแหลมเชียวอันนี้ก็เป็นทรงผู้หญิงก็มีแต่ว่ามันไม่เหมาะกับชุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาเป็นทรงผมนี้ถึงจะเหมาะกับชุดเรา เอาแหละพี่นิวก็ขอเป็นทรงผมนี้แล้วกันนะ Among Us ของเรากลายเป็นคนหล่อไปแล้วนะตอนนี้ <laughs> มาดูกันนะคะนี่ กลายเป็น Among Us สุดหล่อไปเลยนะคะโห skin นี้ดี สุดยอดเลย จะสังเกตว่าไม่มีใครอยู่ใน map เลยนะ เพราะว่าพี่นิวได้ซื้อเซิร์ฟเวอร์ VIP ไว้นะคะ ที่ซื้อเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะมาแต่งตัวไง เดี๋ยวเราจะมาอันนี้ดีกว่าทุกคน มาลองใช้อันนี้กัน อันนี้นะคะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าในเกม Roblox เนี่ยมันก็จะมีซื้อสิทธิพิเศษนะคะในการที่คุณเนี่ยจะได้เป็น impostor พี่นิวนะลองซื้อมาเลย 80 Robux นะคะแบบนี้ขายไม่แพงเท่าไหร่โอเค แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าพี่นิวเนี่ยจะได้เป็น impostor ทุกตาจริง ๆ หรือไม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็มาทำอีกนะคะโอเค ตอนนี้เรามาเข้าสู่การเล่นกันดีกว่านะคะ impostor สมใจเลย <laughs> 80 Robux เรานะคะได้เป็น impostor สมใจอยู่นะณตอนนี้เรายังไม่สามารถ kill ใครได้นะเพราะว่านี่ค่ะอย่างที่รู้กันว่ามันกำลังนับถอยหลังอยู่มันต้องให้โอกาสให้เพื่อนเราเนี่ยไปทำการซ่อมยานแล้วก็ไปแอบก่อนนะคะตอนนี้เราก็ทำเนียนไปก่อนละกันนะคะเราเป็น Among Us สุดหล่อนะคะฉายาว่า impostor ตอนนี้เราก็เนียนๆไปก่อนละกันนะรู้สึกว่าอีกสีหนึ่งจะเป็นสีเขียวปะตอนนี้เราก็เนียนๆทำการซ่อมนู่นซ่อมนี่ไปก่อนละกันตรงนี้มีท่อตรงนี้มีท่อตรงนี้มีท่อ ไปเลยเย่ไปเลยละก่อยหุ้ยสีเขียวมาเห็นเป้าอ่ะเฮ้ยมันเห็นหรอป่ะเฮ้ยมันเห็นหรอป่ะแต่เราลงท่อมาแล้วนะคะโอเคกระโดดขึ้นมาแน่รู้เรื่อง มาที่ห้องพยาบาลนะคะไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้สีเขียวเห็นเราหรือเปล่านะคะคิดว่าไม่เห็นนะอุ้ยมีการเรียกประชุมสีเขียวเรียกประชุมด้วยนะคะเอาแล้วทุกคน มาดูกันนะคะพี่นิวเป็นสีน้ำเงินนะสีเขียวเนี่ยผู้มาเห็นพบศพของสีอะไรนะสีแดงนะคะเขาบอกว่าอะไรมาดูกันอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนบอกว่า dark blue เฮ้ย <laughs> สีเหลืองบอกว่า dark blue คือเรานะคะพี่นิวว่าสีเหลืองมันต้องโหวตเราแน่เลยพี่นิวเลยบอกว่า no ไปก่อนนะคะแล้วก็สีฟ้าบอกว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าสี dark blue เป็นคนทำอ้าวสีฟ้าก็บอกว่าขอโทษด้วยสีน้ำเงิน <laughs> พี่นิวว่าเราซวยแน่เลยนะคะเราโหวตสีเหลืองไปเลยดีกว่ามีคนโหวตเราเพียบเลยอะทุกคนโอ้โหครั้งนี้เราเป็นไม่เนียนนะคะลาก่อย ให้ตายเด้อเราเป็นไม่เนียนนะคะนี่ไงสีเขียวจริงด้วยนะทุกคนเห็นปะเพราะว่าสีเขียวเป็นชื่อสีแดงนะคะตอนนี้เหลือ impostor อยู่คนหนึ่งอันนี้นะพี่นิวเข้ามาก็โดนกำจัดเลยนะคะเมื่อกี้เราอาจจะแบบว่าลงท่อไปไม่เนียนนะแต่แปลกมากเลยนะคะสีเหลืองรู้ได้ไงว่าเราเป็นนะ อ้าวตอนนี้สีเขียวเรียกประชุมอีกแล้วนะคะ อะไรอีกอะทำไมสีเขียวเรียกบ่อยจังมาดูการพูดคุยนะคะ นี่สีฟ้าอ่อนบอกว่าเย้สีเขียวเหรอเอาแล้วสีเหลืองบอกว่าสีเขียวอ่อนเป็นคนทำนะคะเดี๋ยวนะไอ้สีเหลืองนี่มันมีตาวิเศษปะเนี่ยมันรู้ได้ไงว่าใครเป็น impostor บ้างสีฟ้าก็บอกว่าเธอชัวร์ใช่ไหมว่าสีเขียวอ่อนเนี่ยเป็น impostor สีเขียวอ่อนเราบอกว่าทำไมต้องเป็นฉันแน่เป็นไงล่ะทุกคนนะโอ้โหดูดิจะบอกว่าในครั้งนี้ลูกเรือเก่งมากๆเลยนะคะสามารถเอา impostor ออกได้รัวๆเลยนะทุกคนลาก่อยสีเขียวเราเป็นพวกเดียวกันบ๊ายบายสรุปนะคะ crewmate ก็ชนะไป crewmate นี่คือฉลาดมากเลยอ่ะสีเหลืองยังมีตาเห็นนะคะเนี่ย สีเหลืองคนนี้นะคะเก่งมากเลยอ่ะรู้ได้ไงเนี่ยว่าเราเป็นนะอ่ะมาดูตาต่อไปดีกว่านะว่าจะได้เป็น impostor ปะคิดว่าไม่น่าได้นะคะอุ้ยเป็นอุ้ย สุดยอดเลยได้เป็น impostor อีกแล้วนะคะ <laughs> ครั้งนี้เราจะเนียนให้ดูนะคะถ้าเกิดไม่เนียนก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยอ้าวเราได้เป็นกับสีดำนะสีดำก็ได้เป็น impostor เหมือนกัน โอเคตอนนี้เราก็ทำเนียนนะคะแบบว่า ซ่อมยานไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะมีอะไรให้เราซ่อมปะเนี่ย ทุกคนไปไหนกันหมดอันนี้รอดได้ไหมอุ้ยครับอุ้ยตกใจสีเหลืองเรียกประชุมเดี๋ยวรีบไปไหนพี่เดี๋ยวนะทำไมเรียกประชุมไวจังอะสีเขียวบอกว่า what คือแบบว่าอะไรกดทำไมนะคะสีเหลืองเป็นคนกดนะอะสีเหลืองคนนี้นะคะอะไรอะสีเหลืองบอกว่า ไม่ใช่ฉันนะสีชมพูต่างหากเดี๋ยวอะไรอยู่ดีสีเหลืองก็ใส่ร้ายสีชมพูเหรอสีแดงบอกว่า orange หรือว่าสีส้มนี่แหละเป็น impostor นะคะอ้าวตอนนี้เริ่มสงสัยกันไปสงสัยกันมาแล้วนะทั้งที่เป็นเรากับสีดำนะคะเริ่มมีการโหวตเกิดขึ้นนะคะยังไงอันนี้พี่นิวขอไม่โหวตก่อนนะถ้าเกิดเราไปโหวตเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนสงสัยเรานะคะหรือจะโหวตดีอ่ะลองโหวตสีส้มแล้วกันขอโทษด้วยเพื่อนขอโทษด้วยนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยโหวตหมดเลยนะคะมาดูกันนะว่าใครจะได้คะแนนโหวตเยอะสุดคนนั้นก็ต้องกระเด็นจากยานไปอ้าวสีเหลืองเยอะสุดนะคะสีเหลืองที่เป็นคนกดเนี่ยเยอะสุด <laughs> สีเหลืองไม่ใช่ลาก่อยนะคะโดนเข้าใจผิดเลยนะสีเหลืองไม่ใช่ impostor นะทุกคนเป็นเรานี่แหละที่เป็นกับสีดำไปกันต่อนะคะไปเนียนกันต่อ ตอนนี้ลูกเรือถูกกำจัดไปแล้วหนึ่งคนเดี๋ยวเราอุ้ยเรียกประชุมอีกแล้วอะไรกันเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะเป็นสีแดงเรียกประชุมนะคะเดี๋ยวเราก็เนียนๆไปดีกว่าเราบอกว่าชัวร์สีขาวชัวร์นะเพราะว่าสีแดงบอกว่าเป็นสีขาวนะคะสีม่วงบอกว่าเป็นสีชมพู <laughs> โอเคเราบอกสีขาวแล้วกันนะเพราะว่า สีแดงเนี่ยเขายืนยันมาแล้วนะว่าเป็นสีขาว <laughs> ตอนนี้นะคะตอนนี้ในแชทเนี่ยคือสงสัยสีขาวกับสีชมพูนะสรุปนะคะสี โอ้โหสีแดงโดน <laughs> สีแดงโดนบวชเยอะสุดนะคะเพราะว่าสีแดงไปใส่ร้ายคนนู้นคนนี้ทีนะคะลาก่อยเราก็ทำเนียนไปก่อนแล้วกันนะคะ ไปไหนดีอะ เดี๋ยวนะใครไปไหนบ้างไปตามสีเขียวดีกว่านะคะตอนนี้เราก็แบบว่าทำเนียนซ่อมยานไปก่อนนะเนี่ยสีเขียวไปไหนละสีเขียวอยู่นี่นะคะ มีท่อให้โดดไหมตรงนี้โอ้โหตรงนี้แบบไม่มีท่อเลยนะคะ มีสีอะไรตามมาปะโอเคตอนนี้เราจะคิวได้แล้วนะคะยังไงยังไงเดี๋ยวนะมีใครตามมาปะ จัดไปโอเคไปแล้วไม่มีท่อนะทุกคนเราหนีก่อนแล้วกัน หนีก่อนหนีก่อนโอเค ไปโลดไปโลดไปโลดโอเคย้ายท่อก่อนเนี่ยโอเคขึ้นมานี่ อุ้ยเจอสีม่วงพอดีเลยอะโอเคมีการเรียกประชุมเกิดขึ้นอย่าบอกนะว่าสีม่วงเห็นเรามุดจากท่อสีม่วงเห็นเรามุดจากท่อนะทุกคนเมื่อกี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ายังไงสีม่วงจะบอกว่าเป็นสีน้ำเงินหรือไม่นะคะสีม่วงยังเงียบอยู่นะคะยังไม่มีการพิมพ์ นั่นไงสีม่วงบอกเป็น dark blue เราต้องบอกว่าสีม่วงเป็นคนทำนะคะตอนนี้พี่นิวก็ได้โหวตสีม่วงไปเลยนะคะมาดูกันว่าคนในนี้จะเชื่อไหมอุ้ยคนโหวตสีม่วงออกไปนะคะ สีม่วงออกไปแล้ว <laughs> ไม่มีใครเชื่อสีม่วงนะคะ ไม่มีใครเชื่อสีม่วง ตอนนี้เราก็ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> เรายังเป็น impostor อยู่เมื่อกี้พลาดนิดนึง เราไปกระโดดท่อแล้วก็ไปโผล่ตรงสีม่วงนะคะ มีใครอยู่ปะเนี่ย เพราะว่าสีชมพูยืนนิ่งเลยอะแล้วตรงนี้มีท่อด้วยนะคะ โอเค เอาแล้วนะ 1 2 3ไปแล้วลงท่อก่อน ไปแล้วนะคะฮึบ จะไปโผล่ตรงเพื่อนเราอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาโผล่นี้แล้วกันปึ๊บ มีใครอยู่เปล่า ไม่มีใครอยู่นะคะ โอเค เรากำจัดสีชมพูไปแล้วนะเมื่อกี้ อุ๊ย ว้า สรุป impostor ชนะไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราสามารถกำจัดเพื่อนได้เนียนนั่นเองนะทำให้ลูกเรือเนี่ยเหลือน้อยมากๆเลยนะทุกคน เย้ รู้สึก win นะ เอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้มาเล่นใน map Among Us ในเกม Roblox ให้ดูกันอีกแล้วนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าใน map นี้ตัว Among Us น่ารักมาก แถมมี skin เสื้อผ้าทรงผมให้เราเปลี่ยนเยอะมากเลยนะคะ อย่างครั้งนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้เป็น Among Us สุดหล่อนะคะอ่ะตอนนี้ได้เป็น crewmate นะคะ นี่ค่ะพี่นิวได้แต่งเป็น Among Us สุดหล่อนะคะ โอ้โห ตั้งแต่เล่น Among Us มาไม่เคยแต่งตัวหล่อขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้ เดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ คลิกเข้ามาเล่นได้เลย เพราะว่าในเกม Roblox เนี่ยมี map Among Us เยอะมากนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บต้องมาต่อไฟอีกแล้วนะ เราต้องเป็นลูกเรือที่ดี ต้องช่วยเพื่อนเนี่ย เสร็จเรียบร้อย ผลงานขึ้นมาแล้ว อุ๊ย สีชมพู ใช่แกเปล่า ไม่ใช่นะ ฉันเป็นแค่ลูกเรือสุดหล่อเท่านั้น ฉันไม่ใช่ impostor เด้อ